Room tour วันนี้ผมจะพาไปดู Parkland Phetkasem 56 ครับ ใกล้กับ MRT ภาษีเจริญ แล้วก็อยู่ตรงข้ามซีคอนเลยครับ โครงการเนี้ผมพาดูตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมีไฟค่อนข้างสวยนะ นี่โชว์ให้เห็นว่าโครงการเนี่ยไม่เปลี่ยวเลยนะครับ มีคนเดินสัญจรตลอด แล้วก็ใกล้กับสถานีมากๆ เรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องกังวลเลยครับ ที่นี่สะดวกสบายแถมปลอดภัยสุดๆ แล้วในโครงการเนี่ยก็มีเซเว่นด้วยนะครับ ไม่ต้องเดินออกไปข้างนอกโครงการตากแดดร้อนๆ น้องๆที่ชอบเล่นบาสก็มีสนามบาสให้นะครับ รวมถึงโซน working space นะครับสำหรับน้องนักศึกษาสามารถนั่งทำงานฟรี Wi-Fi ได้ตลอดเลย ส่วนสายออกกำลังกายก็ไม่ต้องห่วงครับ ยิมจัดเต็มแล้วก็สระว่ายน้ำสองสระส่วนพื้นที่ส่วนกลางรวมที่เป็นพื้นที่สีเขียวที่นี่ก็เกือบ 2 ไร่เลยครับ ใครที่ชอบพักผ่อนเนี่ยผมแนะนำที่นี่เลยครับ ไปดูห้อง ห้องนี้จะเป็นตัวอย่างห้องที่ปล่อยเช่าจริงนะครับ เป็นพื้นที่ 27 ตารางเมตรแล้วหนึ่งห้องนอนที่มี partition กั้นระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอนนะครับ เหมาะสำหรับอยู่คนเดียวมากกว่าเนาะ แล้วก็มีแอร์2ตัวครับ ส่วนห้องครัวก็จะถูกแยกออก